สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ แดดเปรี้ยงแต่เช้าเลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็ต้นข้าวออกรวงแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็เย็นๆ เมื่อเช้าก็ออกเย็น เย็นจนหนาว <laughs> วันนี้ก็สายๆ มานี่ก็เริ่มแล้วนะคะ แดดเปรี้ยงๆ เลย มาแล้ว ไทเกอร์ ไจแอนท์ <laughs> ไจแอนท์ไม่ได้สีขาวแล้วนะคะ <laughs> เป็นสีเดียวกับสีดินแดงเลยนะคะ ไม่คืนละ ไจแอนท์ไม่ได้สีขาวแล้ว ขนถูกย้อมสีซะแล้ว <laughs> ฟังเสียงนกเช้าๆ เช้าวันหยุดนะคะ ตรงนี้ก็ออกดอกตลอด เพราะว่าได้รดน้ำให้เขานะคะ ต้นใหญ่ ดอกงามๆ หลังจากที่ไปเป็นแม่ครัวจำเป็นมา ไปแทนเขานะคะ ไปทำงานแทนเขาแบบแม่ครัวคนเก่าเขาไม่สบาย เขาลาหยุดเนาะ เราก็ไปแทนเขานะคะ ไปช่วยเป็นลูกมือนะคะ นี่ ตรงนู้นก็ ดอก เขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกจานเหรอคะ ดอกสีส้มๆ แดงๆ อะ เป็นดอกปีแรกนะคะ เต็มต้นเลย นู่น หนูนั่งตรงนี้ หนูเห็นเนาะ แต่ในโทรศัพท์อาจจะแบบ มันอยู่ไกลนะคะ แล้วสู้แล้วภาพมันแตกนะคะ นี่ประมาณนี้ วันนี้คลิปนี้นะคะ ก็มารายงานตัว <laughs> เงียบเหงา บรรยากาศเงียบเหงา ตามบ้านนอกเราก็ประมาณนี้อะค่ะ อยู่แบบตอนเช้าๆ ก็จะมีคนมาซื้อของไปซื้อกับข้าว ซื้อของใช้ในครัวเรือน สิ่งที่ขาดไปเนาะ ก็จะวุ่นวายนิดหน่อย แล้วก็จะไปวุ่นวายอีกทีก็คือตอนเย็นนะคะ หากับข้าวตอนเย็นกัน เช้าๆ แบบนี้ก็สายๆ มาแบบนี้ก็เรื่อยๆ นะคะ ลูกค้า ไทเกอร์ อานาได้ <coughs> ขอโทษค่ะ ช่วงนี้เริ่มจะเข้าสู่โหมดฤดูร้อนนะคะ อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะ ที่ไหนที่ใดถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่มีไข้ ไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ อย่างที่เขาว่าจริงๆ โอ้ ไปไม่ได้เลย ทางฝั่งนู้นนกลงนะคะ นาที่อยู่ไกลๆ ทางนู้น นกลงทางนู้นเห็นผุบผุบผุบผุย <laughs> เออ แล้วก็มะม่วง ตอนนี้ดอกเริ่มร่วงโรยนะคะ จะเหลือจะเป็นหมาก จะเป็นหน่วยนะคะ กำลังจะใหญ่ ตอนนี้เป็นหมากน้อยๆ ใจแอน เล่นอะไรมา กินอะไรมา หืม หิว กินอะไรมา เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่นะ เห็นปากเป็นแต่น้ำลาย เออ อย่าหากินมั่วนะ ตอนนี้หน้านี้หน้าข้าวนาปัง จะเป็นหน้าของนก นกอะไร นกกระจอก นกกระจอกนี่ เสียงจิบจับจิบจับ แรกเริ่มก็ไพเราะเสนาะหู แต่นานไปนานไปเริ่มรู้สึกแบบ <sighs> มันไม่เสนาะหูแล้ว <laughs> มันจิบจับทั้งวัน <laughs> มันไม่หยุด มันไม่เงียบนะ <laughs> เห็นไหมเนาะ นกเขา นกเขาไม่ใช่นกเรา ไปไหนแล้ว กุ๊กก้ากกุ๊กก้ากอยู่เห็นไหมคะ เขาตีกันแล้วเขาจีบกันเนี่ย สองตัวเนี่ย เขาตีกันหรือเขาจีบกัน <laughs> กลูกทีหนึ่งแล้วก็ก้มหัวลง กลูกทีหนึ่งแล้วก็ก้มหัวลง ไปละ ตอนนี้ก็สองตัวนี้ก็กำลังอยู่ในวัยซุกซนนะคะนี่ ไทเกอร์ อันนั้นน่ะ กินไม้อีกแล้ว ไจแอนท์ก็ไม่ห่างนะ ไม่ห่างหนู เอ้ย ทำอะไร อ๋อ ทำความสะอาด เนี่ยค่ะ วันนี้คลิปนี้ อึ๊บ วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ เด็กน้อยก็จะตื่นสายสักหน่อยนะคะ พักผ่อน <laughs> ตื่นมาก็มาลุยเล่นกันต่อ <coughs> ขอโทษค่ะ เริ่มมีอาการไอ อากาศเปลี่ยนแปลง <laughs> ใครรู้ตัวว่าปวดหัวจะเป็นไข้ ทานข้าวทานยานะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย บรรยากาศบ้านเอกกี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ หนูมารายงานตัวแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ พูดผิดหรืออะไรยังไงผิดพลาดลงไปต้องขอโทษและอภัยตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ